<coughs> นี่ครับมาเบิ่งช่างเพิ่นเฮ็ดสีนะครับเด้อ นี่ครับ เฮ็ดสีไม้อัดเด้อครับเด้อนี่ครับ ไม้อัดสิประกอบตู้เป็นตู้บิวครับนี่ ตู้ว่างว่างคอมว่างหยังครับนี่นี่ครับ นี่ตู้ว่างคอมว่างหยังครับ นี่ นี่ นี่ล่ะเพิ่นก็สิโป้ฮู้แม็กฮู้หยังนี่ครับเอา เอาดินสอพองโป้นะครับเด้อนี่ นะเพิ่นก็สิโป้ให้ ให้เต็มฮู้นะครับ <coughs> โป้แล้วก็ก็ก็ขัดออกให้มันเรียบๆนะครับเด้อนี่ครับ นี่วิธีการเพิ่นเฮ็ดสีเฟอร์นิเจอร์ครับ นะครับเพิ่นก็จะขัดแบบให้เนียนเลยครับ แล้วก็จั่งขัดให้เนียนแล้วก็ ก็สิเคลือบสีนะครับเด้อ เคลือบสีให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ไม้ไล่ใดก็สิออกมาแบบนั้นนะครับ ไม้ไม้แบบนี้ก็สิออกมาไล่เป็นไม้ไม้ไม้แบบนี้แหละครับเป็นไม้ไล่ธรรมชาติครับ นี่เห็นบ่ครับ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่ นะครับไล่ขัดหู ที่เพิ่นโป้ไว้ครับโป้โป้ไม้ไว้ครับ นี่เห็นบ่ครับ ขัดขัดให้ลื่นเลยนะครับเด้อเอากระดาษทรายขัด ขัดไอ้นี่ให้ลื่นเลยครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ นี่จะขัดให้ลื่นเลยเพราะจังสิเคลือบลงไปเลยครับเด้อมันจังสิเคลือบได้ครับ นี่หูแม็กหูหยังก็สิ ก็สิหายไปครับนี่ใส่ดินสอพองนะครับดินสอพองผสมฝุ่นสีนี่แหละครับ ดินสอพองผสมฝุ่นสีผสม ไอ้ ให้มันแข็งๆอะครับ ใส่สแลกก็ได้ครับใส่วานิชก็ได้ครับมันได้สองแบบ อันนี้เพิ่นสิผสมใส่สแลกนะครับเด้อ เอามาโปะหูนี่ครับ นี่ มันมันแข็ง แข็ง แข็งแบบบ่ยุบอะครับนี่ โป้ใส่หูไปก็สิหายไปเลยครับก็จะบ่เห็นห้อยแม็กห้อยหยังครับ นะครับเบิ่งช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับมันสิเป็นไม้ ไม้อัดนะครับ นี่ ไม้อัดลายไม้นะครับเด้อนี่ เห็นบ่ครับ ไม้มันก็มีหลายลายครับนี่แล้วแล้วแต่ เจ้าของบ้านเพิ่นสิเลือกมาดอกครับนี่เพิ่นเลือกมาเป็นลายนี้ครับ กระทาให้มันเป็นสีธรรมชาติครับ นี่เห็นบ่ครับ ก็สิเคลือบพวก เลกเกอร์ยูริเทนนะครับเด้อเนี่ย ขัดแล้วเพิ่นก็สิเคลือบเลกเกอร์ยูริเทนครับ อืมแผงนี่ครับ อยู่ในห้องนอนนะครับเด้อนี่เห็นบ่ครับ อันอันที่เขียวนี่จะเป็นท็อปหินนะครับนี่ นี่หินอ่อนนะครับนี่ เป็นหินอ่อนว่างเต็มนี่เลยครับนี่ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเก๊ะเป็นลิ้นชักนะครับสองตัวอยู่นี่ครับ อันนี้ตู้ไปนี่ก็มีแค่นี้ครับนี่ครับ นี่สร้างไฟกับบ้านในติดให้แล้วแล้วครับบ้านในแล้วครับ เฮ็ดสีแล้วเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นก็จะสิมาใส่ครับ เนี่ยครับ ห้องนอนนะครับเด้อ เนี่ยห้องนอนนะครับ นี่ครับ ตู้ในห้องนอนตู้ว่างคอมว่างหยังนะครับนี่ นี่ ตู้ ว่างอิหยังก็ได้ครับ <laughs> แล้วแต่ อันนี้ว่าเบิ่งชุดหัวเตียงครับบัดนี้นี่ครับ นี่ นี่ครับเป็นไม้คือกันครับนี่ เห็นไหมครับไม้ยาวพุ่น นี่ชุดหัวเตียงครับนี่ นี่สิเป็นไม้คิ้วนะครับนี่นี่นี่ นี่ไอ้เฮ็ดไม้คิ้วนำครับนี่ไม้คิ้วนี่ นี่ ถ้ามองกลางๆไม้คิ้วนี่สิเป็น ผมเป็นไอ้ เป็นผ้าหนังครับนี่เป็นผ้าหนังหุ้มแล้วจึงเอามาซุบใส่เลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ สีซ่องนี่ครับนี่เป็นผ้าหนังนะครับเด้อ เนี่ยเป็นผ้าหนังครับ นี่แล้วไม้คิ้วนี่ก็เป็นไม้เลยครับนี่เฮ็ดสีครับนี่กรอบนี่ นี่ผ้าหนังก็สิเอามาใส่ในนี่ช่องนี่แหละครับนี่ เทิงหัวเตียงครับนี่เป็นหัวเตียงครับ นี่สองข้างก็สิเป็นตู้หัวเตียงอยู่หม้องนี้ครับนี่กำลังผลิตอยู่ครับ ตู้หัวเตียงบ่ทันเอามาครับนี่ มันสิวางอยู่นี่เตียงสิวางอยู่กลางหม้องนี้นะครับนี่ ข้างสองข้างในนี่ก็สิเป็นตู้หัวเตียงครับ สองตัวครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับเห็นบ่คิ้วครับ หัวเตียงชุดหัวเตียงก็มีคำนี้แหละครับ นะชุดหัวเตียงครับเฮ็ดสีครับนี่มีซ้ำนี้ครับนี่ นะครับสิเป็นไม้อัดเป็นแผ่นนะครับนี่ เอามาติดนี่ นี่ครับ เดี๋ยวนี่บ้านได้แล้วครับมันจะเขาจะคันเริ่มต้นในร่องพื้นอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวจะจังสิมาให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ นี่ แล้วแล้วสิงามคักเด้ครับนี่จะให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ นี่ นี่ครับชุดหัวเตียงครับ นี่มองหน้าต่างนี่ก็จะเป็นผ้าม่านนะครับเด้อนี่นี่ผ้าม่านกั้นอยู่นี่เนี่ยผ้าม่านบังแสงครับ นี่ นี่ในซอกเลือบนี่ก็สิเป็นมีไฟส่องออกมาครับโอ้งามเลยครับ นี่ คอนโดครับห้องคอนโดนะครับเด้อ คอนโดห้องนอนครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับคอนโดห้องนอน มันนี่ก็สิเป็นเนี่ยไอ้ ว่ายังไงโต๊ะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ว่าได้ครับนี่ตัวนี้ครับ <laughs> มัน เนี่ยครับหน้าท็อปหินเนี่ยเป็นหน้าท็อปหินครับ อันนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อเรียบร้อยแล้วเคลือบสีเรียบร้อยจังสีไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ นะสร้างประเทศงานอยู่ครับ